สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ค่ะเบสนำเจ้าหวี คุโรมิมารีวิวให้ดูกันนะคะ ว่าหวีอันเล็กๆเนี่ยในราคา 195 บาทเนี่ยมันจะมีอะไรนะคะแล้วก็แบบน่าซื้อหรือเปล่า ขอเรียกชื่อให้ดูแบบทางการนิดนึงนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาชื่อสินค้าเนี่ยเขาบอกว่าเป็น Mascot Comb นะ แล้วข้างหลังเขาก็จะมีแบบ character ของคุโรมิด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยมันออกมาหลาย character มากเลยทุกคนก็จะมีแบบคิตตี้ก็มีไมเมนะคะ มีชินามอน แล้วก็เบคก็เลือกเป็นลายคุโรมิมานะคะ อยากจะสะสมคุโรมิมากขึ้น มาแกะดูกันทุกคน แล้วผมเบคก็กำลังแบบโอ้โห สังกะตังเลยนะคะ ดูว่าแบบมันจะสามารถหวีผมเบสขาดหรือเปล่า หรือหวีจะหักก่อนกันนะ ชึบ เขาก็จะมีซองให้ด้วยนะคะทุกคนแบบใครซื้อตัวนี้มาเนี่ย อย่าเผลอลืมซองเขาทิ้งเอาไว้ในตัวแพ็กเกจนะ จะมาเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นตัวหวี1อันเป็นหวีซี่ๆแบบนี้ แล้วก็จะมีซองพลาสติกนะคะ ที่เราสามารถที่จะสอดเขาเข้าไป ใส่แบบนี้ได้ เอ้ยน่ารักนะทำให้พกพาแบบง่ายนะคะ แต่ว่าอันนี้ต้องระวังนะเบสก็เสี่ยวเหมือนกันว่าพกไปพกมาเนี่ยตัวคุโรมิจะหักได้นะ ทีนี้ค่ะเรามา test ประสิทธิภาพของหวี 195 บาทกันนะคะ คือความจริงเบสก็มีหวีซาริโอหลายอันนะ มีเป็นที่เป็นแบบเป็นไมเมแปรงก็มีอันนั้นก็อยู่ที่พัทยานะคะ อยู่ที่คอนโดพัทยาไม่ได้เอากลับมาที่กรุงเทพนะคะ นี่เบสก็ลองหวีเลยหวีนะ ทุกคนคือเบสรู้สึกว่า มันดูไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้นนะคะ คืออะสมมติว่าหวีปลายผมอะไรอย่างเงี้ยเล็กๆน้อยๆระหว่างวันอะได้ แต่ว่าถ้าหากว่าใช้จริงจังอะเบสว่าไปใช้เป็นหวีแบบเนี้ยจะดีกว่านะคะ หวีที่เป็นหวี อันนี้ก็ไม่ใช่หวีคนนะ อันเนี้ยคือหวีของตุ๊กตาบาร์บี้ค่ะ คือเบสก็แบบเอามาใช้เนาะ เป็นหวีบาร์บี้ตัวใหญ่ตัวนี้ เป็นซูโทเปีย ก็ใช้งานระหว่างวันก็โอเคนะ หมายถึงว่าสมมติว่าเราไปข้างนอกเนี่ย จะต้องพกหวีไปสักอันนึง เอาไว้แบบไปหวีระหว่างวันเนี่ย ตัวนี้เนี่ยเบว่าก็โอเคนะคะ เหมาะดี แต่ไม่ค่อยแนะนำให้ไปใช้เป็นแบบจริงจัง เพราะว่าเบว่าความแข็งแรงมันยังไม่ค่อยมีนะคะ คิดว่าเนี่ยรู้เลยว่าถ้าสมมุติว่าหวีหนักๆเนี่ยอาจจะทำให้ตัวซี่ของเขาเนี่ยหักได้นะคะ แล้วพอหักปุ๊บเนี่ยเราก็จะรู้สึกเสียดายตังค์เพราะเราซื้อมาแพงมากนะ ก็ตัวนี้เนี่ยเป็น item กระจุกกระจิกสำหรับติดกระเป๋าเนี่ยก็ work เช่นเดียวกันนะคะ ใครสนใจไปดูได้ที่ช็อปซาริโอในราคา 195 บาทค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย